ฮัลโหล สวัสดีครับ Shop ID Game นะครับ วันนี้ โอ้ย อันนี้มีกะ อันนี้ก็ตัว PB นะครับ ยศ2ดาว ฉายาเข้าไหนวะ สักครู่ครับ สักครู่ นี่ครับ ฉายา ไม่ค่อยได้ทำนะครับ กระเป๋านะครับ กระเป๋า ปืนที่มีนะครับ อัก AK ดูเอา ผมก็ไม่รู้ปืนนะครับ เพราะผมไม่ใช่คนเล่น PB ก็ประมาณนี้นะครับ ดีแต่ยศนะครับ อันนี้ <laughs> ไปซื้อปืนโค้ดเติมใส่กันเอง คิดมีอยู่นะ นี่ กับปืนหลักของพวกสไนก็ครบแล้วนะครับ ก็2ดาวนะครับ สนใจติดต่อ Shop ID Game นะครับ อ๋อครับ ขอบคุณมากครับ